สวัสดีครับกับผมนาวโททวัฒน์สมนักเรียนในเรือรุ่นที่ เก้าสิบแปดอดีตทหารในรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้มาแนะนำของเล่นในเครือของ อาบะ Ranger ตัวที่ผมถืออยู่คือ Top Geller ลักษณะเป็นนกยักษ์สีขาวปีกสามารถขยับขึ้นลงได้ ตัวสีออกชมพูอมม่วงนะครับหรือสีบานเย็น เรียกว่าสเตโกสไลดอนเป็นลักษณะของไดโนเสาร์ที่คลาน ด้านหลังมีเกล็ด มีครีบ กิมมิคของหุ่นยนต์ตัวนี้คือใช้ถ่านขนาด สอง เอ จำนวน สอง ก้อนในการใส่เข้าไปบริเวณหน้าอกนะครับ สไลด์ออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป ถ้าเราเลื่อนไปด้านหน้า ครีบมันจะไปด้านหน้า แล้วก็มีการเดินตัวไปด้านหน้า หากเราถอยหลัง ไดโนเสาร์นี้ก็จะถอยหลังได้ ถ้าต้องการหยุดเลื่อนไว้ตรงกลางครับ ครีบด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสุดที่ผมชี้อยู่ ไว้ตรงกลางครับ หยุดเรียบร้อย ต่อมานะครับ เราทำการรวมร่างกัน รวมร่างจะกลายเป็นหุ่นยนต์ชื่อว่า Killer O Killer O จะเป็นหุ่นยนต์ฝ่ายตรงข้ามกับพระเอกในช่วงแรกนะ ในกลุ่ม ในกลุ่มพระเอกช่วงแรกเป็นหุ่นยนต์ของอาบะคิลเลอร์ วิธีแปลงร่างนะครับ อย่างแรกก่อนแนะนำให้ทำการดึงตรงๆของลำตัวนกออกมานะครับ ดึงออกมาตรงๆเฉยๆ วางพักไว้ ถอดขาซ้าย แล้วก็ขาขวาของนกออกมา วางพักไว้ จากนั้นครับ นำเจ้าตัวสเตโกสไลดอน ดึงครีบด้านหลังออกคู่กันเลย ดึงตรงๆครับ เดี๋ยวหัก วางพักไว้ ดันขาหน้าไปทางด้านหลัง ดันขาหน้าไปทางด้านหลัง หลังจากนั้นทำการเอาเจ้าตัวปีกนกเมื่อสักครู่ พับปลายปีกให้กลายเป็นเท้า แล้วพับให้ขาลงมา พยายามให้ซี่ที่เป็นสีขาวเงินนะครับ ตรงนี้ของสัน สันหลังของนกนะครับ อยู่บริเวณด้านล่าง แล้วนำเอามาใส่ ช่วงล่างของ สเตโกสไลดอน ใส่เข้าไปตรงๆครับ มันจะมีเดือยล็อกมันอยู่ เรียบร้อยครับ วางตั้งเลยละ หลังจากนั้นเราทำการนำขาซ้ายและขาขวาของนกทำการพับเก็บ พับเก็บ แล้วหันออกมาจะกลายเป็นอุ้งมือทั้งสองข้าง ใส่บริเวณข้างลำตัว หลังจากนั้นทำเอานำเอานะครับนำเอาครีบมาใส่ไว้บริเวณด้านหลัง มันจะมีเดือยของมันอยู่ครับ ไม่ต้องกังวล ถ้ามันใส่ยากสำหรับบางคนก็ยกขาขึ้นหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆครับ จะมีเดือยของมัน พับขาลง ต่อมาครับ ในส่วนของโครงนกทำการตั้งตรงแบบนี้ พับจะงอยแบบนี้ นำหางยื่นลงมา จะกลายเป็นส่วนของอาวุธคล้ายๆหอกนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ ยกมือขวาขึ้นมา ตรงนี้จะมีเดือยดันออก นำมาใส่ล็อกบริเวณอุ้งมือ ก็จะกลายเป็นส่วนของอาวุธ หุ่นยนต์ตัวนี้ เห็นนะครับ ขาดอะไรครับ ขาดศีรษะ ทำการเปิดใต้คอ เป็นแผงตรงนี้ เปิดออกมา เรียบร้อยครับ ได้หุ่นยนต์ อาบะคิลเลอร์ หรือ killer oh ออกมาหนึ่งตัว ไม่ยากครับ เล่นไม่ยาก ถ้าเราต้องการให้มันมีการเคลื่อนที่ด้วย เราก็ทำการดันเดือยขึ้นครับ นะครับ ขยับได้ สวยครับตัวนี้ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เล่นง่าย ค่อนข้างหาความสมบูรณ์ หรือว่าตัวที่มันสมบูรณ์จากหุ่นยนต์ที่อื่นค่อนข้างยาก ผมก็พยายามรวบรวมนำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ